อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ยังไม่เคยลองนะคะ ปกติเวลาเราจะทำคำคมเราก็แค่ใช้โปรแกรมนะ แต่คราวนี้เราลองใช้โปรแกรมหมายถึงว่าใช้โปรแกรมที่มันเป็น Tintex ไม่เคยต้องเขียนเอง อันนี้เราลองใช้โปรแกรม Pen Up ที่อยู่ใน Samsung Note สิบ นะคะ มีความรู้สึกว่าโปรแกรมนี้มันมา disrupt ปากกาทั่วโลก ปากกาและดินสอในการทำงานศิลปะทั่วโลก เพราะว่ามันมีปากกาทุกแบบ มีสีทุกเฉด ทีนี้ก็เราก็ไม่เคยลองนะ อันนี้ใช้สีน้ำค่ะ จริงๆสีมันก็ตุ่นๆนะมาระบายทับกัน แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้เทสนะคะ เป็นคำคมที่โดนใจอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่า the comfort zone is the great enemy to creativity นะขอบคุณคุณแดน สตีเวนส์ คือถ้าแปลก็จะแปลประมาณว่า พื้นที่สบายที่คุ้นเคยก็คือสิ่งที่เราอะคุ้นเคยหรือทำได้อยู่แล้วเนี่ยค่ะ คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของความคิดสร้างสรรค์ เห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วย คอมเมนต์ลงมาหน่อยว่าเห็นด้วยนะคะ อ่า ก็เขียนไว้เตือนตัวเองด้วยค่ะ Dare to Test นะคะ เราต้องออกจาก comfort zone